ลูกแบงจะเป็นยังไม่ลูกแบง จากนั้นเจ๊บัวบานก็จะริน ริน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 ด้วยให้แม่บาง แม่บางบางแล้วก็ชอบด้วยด้วยอ่ะ แม่บางบางแล้วก็ถูกห้าสองถึกหลายบ่แม่บาง ได้หลายบ่ถึกเลขได้หลายบ่ ฮะบอกเขาผิดเด้บอกเขาหนึ่งสองมันออกหันสองสองได้แม่บาง เจ้านี่ อธิกันได้คนเนี่ย เสียงดังโปกบันหนึ่งเสียงสะปกสะปกสถานเสียงดังห่านเสียงดังไฟ ว่าจังใด วางใดต่อไปฮะเอ๊ะเอ๊ะ ฮะสองเครื่องมาแรงนี่ยัง โอ้เบาแล้วเบาที่นี่เอาฮะสี่ห้า โอ้เขียนจดหมาย letter เอา director director right yes and anything else อุ้ย ปิดปากห้าแปดห้าแปดจีรู้นี่แม่โอเคออกแน่นอนอ่ะโอเคอ่ะหลับสับ อันยังก็เซย